ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ใครที่หา driver rack อยู่นะครับผม เออนะฮะราคาเบาๆครับผมมีมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง สวัสดีด้วยนะครับผมนี่เอา มาผมกล่องเลยครับพี่น้อง ตัวนี้สวยงามมากเลยครับผมนี่เอาเบิ่งดูเด้อครับผม ตัวนี้ผมได้เป็นเป็น driver rack สองหกศูนย์นะครับผมเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับนี่ นะครับใครที่อยากจะลองใช้เป็น อ่า cross ดิจิตอลนะครับแล้วก็กลัวว่าใช้ยากลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูครับผมเสียงดีนะครับผมตัวเดียวรู้เรื่องเลยครับผมทั้งคอมทั้ง gate อี คิว Delay นะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้มีปุ่ม อาร์ ที เอ ให้ด้วยนะครับก็ลองเอาไปลองใช้งานกันดูนะครับตัวนี้ได้กล่องมาด้วยนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อุปกรณ์ก็ มาเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมสภาพสวยมากนะครับตัวนี้ผมปล่อยให้ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทครับผมใครสนใจทักมาครับผม นะฮะ ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ ก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนจากอนาล็อกนะครับผมเป็นดิจิตอลก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้งานดูนะครับตัวนี้คุ้มเลยตัวเดียวนะครับผมจัดการจบแน่นอนนะครับไมหงไมหอนตัวนี้เอาอยู่นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ Driver Rack นะครับตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนที่ยังเหลือมีอะไรบ้าง เอ็น พี ตัวนี้ปิดแล้วนะครับก็จะเหลือ pre cross นะครับ pre เออนี่แหละมี delay มีอะไรนี่เยอะแยะมากมายเป็นของโรเยนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทสินค้าทุกตัวรับประกันความสวยนะครับเพราะว่าผมจะหยิบเอามาแต่ตัวสวยๆ เอ็น พี สองทางยังอยู่เด้อถามกันมาเยอะแต่ไม่จบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรับเองนะครับรวมส่งก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับพร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมตัวนี้ cross สองทาง เอ็น พี อี Microverb โฟร์ Alesis ตัวนี้เป็นหน้าทองนะครับหลายตังค์เลยนะตัวนี้นะครับผมขายในราคา สองพันสองร้อย บาทตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้เด้อตัวนี้หม้อแปลงแท้ด้วยนะครับตู้ horn load ยังอยู่นะครับผมสองคูณหนึ่งนะครับเป็นของ เอส เค นะครับเป็น horn load ใช้งานงานเดียวรับประกันความสวยตัวนี้ใหม่ๆเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ใครสนใจจัดให้ในราคา ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย ยังอยู่นะครับผมใครสนใจทักมาเมื่อวาน ลงคลิปก่อนมีพี่น้องถามมานะว่าสนใจตัวนี้เอาไป ห้าพัน ครับสวยมาก นี่ ห้าพัน ไส้ในเดิมๆสวยๆเลยหน้ายังสวยอยู่นะครับแล้วก็ step down สามพันเก้าร้อย ครับผมนะฮะ สามสิบ เอ็ม เจ็ด อ่าสยามนีออนสวยๆเลยครับพี่น้องนะฮะสินค้าที่ผมนำเข้ามานี่รับประกันสวยทุกตัวผมจะคัดเอาตัวที่สวยๆนะฮะราคาก็ไม่สูงจนเกินไป เอามาให้มันแบบพี่น้องได้ใช้งานสวยด้วยไม่ต้องเอาไปซ่อมเอาไปอะไรเนาะนะครับสนใจตัวไหนทักมาแล้วกันครับพี่น้องคลิปนี้สั้นๆแล้วกันครับผมพอดีได้ driver rack มาเนาะอ่ะโอเคไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยแล้วกันครับผม